ครับสวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมถนนไทยแลนด์กับแอดมินบ้านเฮาอีกแล้วคลิปนี้ EP นี้จะพาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศถึงท้องถนนทางหลวงหมายเลข348จากอำเภอโนนดินแดง ไปหาอำเภอปะคำจังหวัดบุรีรัมย์นะก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยพี่น้องเด้อไปลุยเบิ่งบรรยากาศนำกันผมกะใส่มุมกล้องใหม่ <laughs> ได้กล้องมาใหม่ก็เลยมาทดลองใส่มุมกล้องใหม่ไว้ถึงหลังคาจักสิตกบ่ตกตกมื้อใดบุนี่คลิปนี้ บ่ได้ตกนะถ้าตกก็คงจะบ่เห็น คลิปลักษณะนี้ให้พี่น้องได้ติดตามรับชมกัน นี่ครับ เริ่มจาก อำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์แลนมาฮอด สามแยกบ้านน้อยหรือสามแยกส้มป่อยออกซ้าย เพื่อที่จะ มุ่งหน้าไปหาอำเภอปะคำนี่ผมเชื่อว่าหลายคนหลายท่านก็คงจะคุ้นเคยกันดีสำหรับคนที่สัญจรผ่านถนนสายนี้อยู่บ่อยๆส่วนผู้ใดที่บ่เคยมา ก็เบิ่งไว้ก่อนนะไว้มีโอกาสผมก็จะไปถ่ายเส้นทางอื่นที่พี่น้องได้ใช้สัญจร อย่างเขาปักหรือว่าทางภาคเหนือภาคใต้ประมาณนั้นเนาะ แต่คลิปนี้ก็ บ่ได้ไปไกล พาทุกคนเบิ่งบรรยากาศเทิงท้องถนนนี่แหละ2เลนตรงนี้เป็น4เลนนะครับออกจากบ้านหนองมามุ่งหน้าไปหาปะคำ จุดที่ผมจะ ให้พี่น้องได้เบิ่งก็คือจุดนี้แหละครับ <laughs> เดี๋ยวเบิ่งใส่หมวกกันน็อกเด้อหามเด้อ <laughs> น่าจะเป็นน้องๆลูกๆหลานๆนักเรียนร่มเกล้านะนี่ก็คืองานขยายถนน4เลนจาก เขตอำเภอโนนดินแดงก็คือแต่ว่าคือช่วงระยะเวลาที่เฮ็ดที่ผมถ่ายคลิปนี่ก็คือวันที่8สิงหา2567ผิวถนนบ่ค่อยดีบ่ค่อยเรียบ ต้องค่อยๆไปค่อยๆมาให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนนั่นแหละไป ส่วนพี่น้องนี่ผมก็อยากจะฝาก แจ้งเตือนมากกว่าให้ระมัดระวัง ย่านตกหลุมยางแตกล้อแม็กแตกจังซี้นะ นี่ก็บ่รู้ว่าจะเสร็จยามใดนี่เบิ่งๆนี่ถ้าผู้ใดมาแบบบ่ระมัดระวังนี่แบบรถตก ไอ้ทุ่งนาได้เลยเด้นี่เจิดได้เลยผมลงคลิปไว้ให้เบิ่งก่อนหน้านี้อยู่ ลงคลิปไว้ให้เบิ่งก่อนหน้านี้ คลิปนี้ก็มาลงทีหลังให้เห็นว่าบรรยากาศมันเป็นประมาณนี้ นี่แต่ว่ามันก็กระเทินนะอีกน้อยเดียวข้ามไปเขตอำเภอปะคำตอนนี้ยังอยู่ในเขตอำเภอโนนดินแดงนะอีกน้อยเดียวข้ามไปเขตอำเภอปะคำก็ น่าจะเป็น4เลนส่วนมุมเนี่ยเป็นอำเภอปะคำแล้ว จริงๆก็ บ่ได้ขับเร็วปานใดดอกพี่น้องในมุมกล้องมันเบิ่งเร็วซื่อๆมาฮอดแถว โค้งนะฮะนี่ก็โค้ง ถ้าคนแถวนี้เพิ่นจะเอิ้นโค้งราชภัฏปะคำ โค้งราชภัฏปะคำเพราะว่าอยู่ซ้ายมือนี่ก็ผมก็บ่แน่ใจว่าน่าจะเป็นราชภัฏนั่นแหละเป็นสาขาย่อยมาแล่นมาเรื่อยๆก็เข้าเขตปะคำแล้วเดี๋ยวก็ฮอดถนนสี่เลน นี่ ถนนสี่เลนอำเภอปะคำจังหวัดบุรีรัมย์ทางหลวงหมายเลข348ข้างหน้าเฮานี่ในมุมกล้องก็คือสี่แยกสุขสำราญออกซ้ายก็ไป เสิงสางคอนบุรีโคราชออกขวาเลี้ยวขวาก็ไปละหานทรายบ้านกวดหรือไปประโคนชัยสุรินทร์ศรีสะเกษอุบลพุ่นนะตรงไปนะทุกคน ตรงไปไปเบิ่งบรรยากาศมันจะมีอีกจุดหนึ่ง ที่มีงานซ่อมถนนก็คือเทยางบักตอยผิวถนนบ่ค่อยดีนะที่ถ่ายๆอยู่เนี่ยผิวถนนบ่ค่อยดีมันขรุขระเนี่ยเข้าเขตลาดยางบักตอยแล้วมือนี่ก็คือมือที่ผมถ่ายคลิปเนี่ยโอ้โหรถผมติดยางบักตอยหมด ยางบักตอยมันยังสดๆไหมแต่ว่าผมสังเกตเห็นหลายๆจังหวัดนะเขาเทเป็นคอนกรีตเหมือนนะทุกคน ระหว่างคอนกรีตกับลาดยางบักตอยอันใดดีกว่ากันลองคอมเมนต์มาเบิ่งในมุมมองของผมอันนี้มุมมองแบบที่บ่มีความรู้เนาะก็สันนิษฐานว่าผมว่าคอนกรีตน่าจะทนกว่าเนาะ นี่ลาดยางบักตอยผมว่าปีนึงเนี่ยก็เปดเมื่อละ เป็นร่องล้อรถร่องถนนเห็นว่าด้านขวามือก็จะเป็น บดในลาดยางบักตอยอยู่อ้าว ขับขี่ปลอดภัยส่วนเจ้าหน้าที่ที่ขับรถบดรถเกรดรถเครื่องจักรหนักกะสู้ๆให้กำลังใจบรรยากาศในคลิปโอ้ยังดีเลยท้องฟ้าด้านซ้ายมือก็เป็นทุ่งนา นี่ ระมัดระวังเอา อยากเห็นผมถ่ายคลิปอยู่ไสกะคอมเมนต์มาได้คลิปนี้ผมลงน่าจะลงดึกแล้วของมื้อนี้นะเดี๋ยวมื้ออื่นอาจจะมีบรรยากาศเทิงท้องถนนจังหวัดสระแก้ว เดี๋ยวอาจจะไปถ่ายบรรยากาศอยู่แถวแซอช่องกลุ่มมาให้เบิ่งแล้วจะรายงานการจราจรในเขาช่องตะโกให้ได้ฟังว่าเป็นจั่งใดแน่ช่วงเทศกาลวันหยุดวันแม่นะผู้ใดกลับบ้านบ่กลับบ้านคอมเมนต์ได้เด้อพี่น้องเด้อฝากนี่ฮอดอำเภอปะคำแล้วประมาณนี้แหละคลิปนี้สวัสดีครับ